สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้น่าสนใจนะมีหลายคนเรียกร้องเข้ามาเยอะเลยนะครับก็คือกลยุทธ์หรือว่าวิธีการในการหนีเกม เรื่องของราคานั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นประเด็นและเป็นปัจจัย หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในการตัดสินใจซื้อนะ เพราะว่าสมการของการขายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คุณค่านะลูกค้าจะซื้อว่าคุณค่าถูกไหม คุณค่ามันจะเยอะจะน้อยเนี่ยมันอยู่ที่สมการนี้นะฟังดีๆนะ คุณค่าเนี่ยเท่ากับนะครับ คุณสมบัตินะหมายถึงว่าคุณสมบัติเนี่ย บวกประโยชน์ก็คือประโยชน์ที่ลูกค้าได้โดยตรงนะครับ หารราคานั่นเอง หมายความว่าคุณสมบัติเทพ ลูกค้าได้ประโยชน์เยอะแยะ แล้วราคาดันถูกเนี่ยคุณค่ามันจะสูงถูกไหม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยของดีคุณสมบัติครบถ้วน ราคามันมักจะแพงไปด้วยนะครับคุณค่ามันก็เลยลดลงนะ เหมือนแบบผมขับรถเบนซ์เนี่ย มีปัญญาซื้อ คุณสมบัติมันก็เยอะมากแถมยังมีประโยชน์เรื่องภาพลักษณ์หรือว่าความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย ราคายังพอได้ถูกไหม แต่ถ้าเปลี่ยนจากเบนซ์เป็นเฟอร์รารี่เนี่ยคุณค่าสำหรับผมมันน้อยเลยเพราะว่าผมไม่มีปัญญาซื้อนะครับแล้วผมก็จะรู้สึกว่ามีเหตุผลให้ตัวเอง ว่าจะซื้อไปทำไมถูกปะมันไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิต รถเบนซ์มันก็พาเราไป A ไป B ได้นี่หว่านึกภาพไหมคือถ้าราคามันสูงในทัศนคติของลูกค้าเนี่ย คุณค่ามันจะต่ำลงนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะไม่ว่าสินค้าคุณมันจะเทพแค่ไหนเนี่ยเพราะงั้นปัจจัยแรกนะครับที่อยากให้ทำเลยนะคือการเลือกลูกค้านะครับโดยเฉพาะลูกค้าที่มีตังค์อ่ะ ถ้าเราจะขายของที่เราค่อนข้างรู้สึกว่ามันราคาสูงกว่าตลาดนะครับ หรือเราเป็นลูกค้าซะเองเนี่ยลองเปลี่ยนมุมซิถ้าเราเป็นลูกค้าเนี่ยเรารู้สึกว่ามันถูกหรือมันแพงนะ ถ้าเรารู้สึกว่าราคามันสูงนะ ก็ควรจะเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับที่มีตังค์นั่นเองนะ หรือว่าเลือกองค์กรที่มีรายได้มีกำไรที่ดีอย่างเงี้ยบริษัทกำลังโตเนี่ยยังไงมันก็มีแนวโน้มว่า จะตัดสินใจซื้อของแพงหรือว่าคุณสมบัติสูงได้มากกว่าของคุณภาพดีอะนะครับ อย่างที่สองครับ ตอนเจอลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเวลาเห็นเรามาด้วยสินค้าที่มันพรีเมียมอันนี้จำไว้นะ หรือจะขายอะไรก็ตามนะครับ พยายามไม่พูดเรื่องราคา เก็ตไหม พยายามอย่าพูดว่าราคาถูกราคาคุยกันได้ครับหรือถ้าลูกค้าเขาพูดมาก่อนอ่ะโอ้ยของคุณเนี่ยน่าจะแพงแน่เลย ดูแล้ว มันหรูหรามากหรือว่าคุณภาพสูงเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปออกตัวนะครับว่าแบบโอ้ราคาเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดคือไอ้บอกว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดเนี่ยมันคือการไปลดคุณค่าตัวเองจำไว้นะครับ รถเบนซ์เนี่ยไม่เคยลดราคานะรถเฟอร์รารี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่เคยมานั่งพูดเรื่องราคาอยู่แล้วถูกไหม แต่มันอยู่ในมุมที่ว่าคุณต้องขายของคุณค่าสูงนะ แล้วก็เป็นของพรีเมียมเนี่ยคุณถึงจะพูดคำนี้ได้นะครับ คุณต้องเลี่ยงในการพูดเรื่องราคาหรือแม้กระทั่งคำประกาศโฆษณาเนี่ย ผมเองไม่เคยใช้คำว่าราคาถูกหรือว่าราคากันเองอย่างเงี้ยจำไว้นะครับการบอกว่าราคาถูกราคากันเองในใบประกาศโฆษณาเนี่ยแล้วสินค้าคุณมันเป็นของดีอ่ะ มันคือการลดคุณค่าตัวเองแล้วลูกค้าเห็นป้ายว่า ราคากันเองเข้ามาปุ๊บอ้าวไอ้ห่าราคาแม่งสูงกว่าเจ้าที่กูใช้ประจำอีกอย่างนี้จบเลยนะถูกไหมมันไม่มีประโยชน์ที่แบบคุณจะต้องไปบอกว่าราคาถูกราคากันเอง โดยเฉพาะคนที่ขายของดีจำไว้นะครับ คุณควรจะใช้คำว่าแบบสินค้าดีคุณภาพสูง น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยคือคำโฆษณาการตลาดอะง่ายๆสินค้าที่มันดีอ่ะเขาไม่เคยมีเจ้าไหนมาบอกว่าตัวเองเนี่ยราคาถูกจำไว้เขาจะบอกเสมอว่าน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยคำที่ต้องใช้นะ น่าเชื่อถือมีผลลัพธ์ที่วัดผลได้ มีคุณภาพดีทนทานอย่างเงี้ยอายุการใช้งานยาวนานนะครับไหม ดังนั้นถ้าลูกค้าบอกว่าโอ้ราคาคุณน่าจะแพงแน่เลย ลูกค้าครับใจเย็นๆครับยังไงอยากให้ดูในเรื่องของคุณภาพและคุณสมบัติก่อนนะ เท่กว่าเยอะคือเราพูดเรื่องคุณค่าคุณภาพคุณสมบัติเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมุมมองละเฮ้ยจากที่คาดหวังเรื่องราคาเนี่ย เอ้ยอยากเห็นว่าเฮ้ยมึงบอกว่าของมึงเจ๋งเหรอคุณสมบัติมึงดีเหรอเฮ้ยกูอยากดูละนึกภาพปะ แค่นี้มันก็จะเปลี่ยนทัศนคติหรือว่า perception จำไว้นะคำนี้นะ การรับรู้ของลูกค้าเนี่ยจากที่เฮ้ยคาดหวังของราคาแม่งต้องได้ด้วย กลายเป็นคาดหวังเรื่องคุณสมบัติเห็นไหมมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะพาลูกค้าไป ให้ความสนใจกับเรื่องคุณสมบัติแทนละไปให้ความสนใจกับเรื่องคุณภาพถูกไหม เรื่องของการใช้งานอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งพวกนี้มันจะทำให้ตัวของลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็มี ทัศนคติที่เปลี่ยนไปนะกับเรื่องราคาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตั้งแต่ตอนเจอหน้าครั้งแรกเนี่ย พูดเลยยันไปเลยครับสินค้าน่าเชื่อถือคุณภาพสูง ประโยชน์ใช้สอยดีมาก อายุการใช้งานทนทานอย่างเงี้ยคือไอของคุณค่าสูงของแพงอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าของคุณมันคุณสมบัติงั้นๆนะ แล้วดันแพงเนี่ยอันนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะครับขายยากแล้วนะ จะเน้นขายของดีของที่ราคาสูงเนี่ยต้องมั่นใจว่าของเราดีจริงๆโอเคไหมทีนี้เนี่ยตอนจะ present เนี่ยถ้าลูกค้ามาเตาะแตะอะไรเรื่องราคาเนี่ย พยายามเลี่ยงนะครับบอกว่าลูกค้าครับเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องราคาเนี่ยเราไปทดสอบการใช้งานก่อนไหมอย่างเงี้ยหรือดูผมสาธิตก่อนไหมหรือลูกค้าลองทดลองใช้ด้วยตัวเองไหมถูกไหมราคาเนี่ยค่อยคุยตอนที่ลูกค้ามีความสนใจก็ได้ครับอย่างเงี้ย คือหมายความว่าเราพยายามจะบอกลูกค้าว่าราคาเนี่ยไปคุยกันตอนสุดท้าย ลูกค้าอยากได้หรือชอบจริงๆก่อนเดี๋ยวเราคุยเรื่องราคากันเดี๋ยวผมบอกให้ว่าราคาเท่าไหร่ถูกไหม คือมันแบบ จะได้ทำให้ลูกค้าแบบอย่างน้อยเขาได้รับรู้ว่าของแม่งดีได้ลองใช้เฮ้ยแม่งดีจริงๆเว้ย กูอยากได้แล้ว แล้วความอยากเนี่ยมันจะเอาชนะเรื่องราคาได้จำไว้นะครับมันเหมือนแบบ คุณเคยไหมล่ะเคยไปซื้อของที่มันแพงที่สุดในชีวิตอะ ไอ้แรกๆเราก็กลัวนะ เหมือนผมจะซื้อรถเบนซ์คันแรกตอนนู้นนานแล้วเฮ้ยมันแพงเลยอะ3 ล้านกว่าคือแบบเฮ้ยโอ้โหผมอายุแค่แบบ30อะไอ้เหี้ยกูจะผ่อนไหวเปล่าวะเกิดมากูเคยซื้อแต่โตโยต้านึกออกไหมแล้วแม่งจะซื้อเบนซ์เลย แล้วแบบไหวเปล่าวะทีนี้พอทำไปทำมาเนี่ยไปลองขับไปทดสอบโอ้โหไอ้ความไหวเนี่ยกูไหวแล้วอยากได้เลย พอรถแม่งดีถูกไหมคือตะเกียกตะกายอ่ะพยายามทุกอย่างแบบทำยังไงก็ได้แบบ ให้มันมีเงินผ่อนคือมันมีปัญญาซื้ออยู่แล้วแหละแต่แบบไม่เคยดาวแพงขนาดนี้นึกออกไหมเห็นไหมคือคนเราอ่ะมันก็จะมีความกล้าในการแบบ ลงทุนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดได้ลองด้วยตัวเองหรือมั่นใจด้วยตัวเองนึกภาพป่ะเนี่ยมันจะทำให้ ลูกค้าเนี่ยคือเกิดความต้องการซื้อแล้วก็เอาชนะประเด็นเรื่องราคาได้นะพูดง่ายๆคืออารมณ์นำนะ เนี่ยถือบอกว่าไอ้ราคาเนี่ยค่อยไปคุยกันเรื่องสุดท้ายนะครับคือจะบอกว่าเราไม่ได้แบบโอ้โหกูต้องแบบ ขายแพงกูจะยืนหยัดนู่นนี่นั่นนะคือสินค้า luxury หลายๆอย่างเนี่ยเหมือนรถเนี่ย มันก็ลดราคาได้มันคุยได้เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นเนี่ยค่อยไปต่อรองเจรจานึกออกไหม คือต่อรองเจรจาเนี่ยจะคุยเรื่องราคาได้แล้วเป็นเขาเรียก final stage คือเรามั่นใจว่าเฮ้ยลูกค้าแม่งอยากได้จริงละแต่อาจจะขอส่วนลดของแถมอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยมาดูในประเด็นเรื่องการต่อรองเจรจานะครับแต่ถ้าเราเตรียมตั้งแต่แรกเช่นเราทำราคามาเตรียมพร้อมอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีราคาในการแบบเผื่อต่อได้อย่างเงี้ยมันจะทำให้ไม่ได้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับมันก็ยังรักษาผลประโยชน์ได้ดีนะมันก็จะทำให้ส่วนของการปิดการขายเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีประเด็นเรื่องราคาเนี่ยให้คุยกันในตอนท้ายๆไว้ นึกภาพไหมอย่าไปรีบคุยตอนที่ ลูกค้าบลัฟตอนแรกหรือโอ้โหลูกค้าบอกว่าราคาเนี่ย มันแพงจังครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นเลย แล้วมันจะทำให้ ลูกค้าได้รับรู้ก่อนใจเย็นๆนะครับ สาธิตทดสอบอะไรให้เรียบร้อย พอเขาอยากได้เนี่ยค่อยคุยนะค่อยบอกราคา นะครับ หรืออีก trick หนึ่งนะครับที่เราควรทำนะ ก็ไม่ต้องแปะเรื่องราคาเลย สไลด์หรือว่า present หรือสินค้าเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเอาราคามาแปะ เพราะว่าแปะเนี่ย ลูกค้ายังไม่ทันคุยไม่ทันถามอะไรเลย เห็นราคาปุ๊บกูไปละ นึกออกไหม มันไม่จำเป็นนะครับ ที่แบบโอ้โหกูยิ่งของดีอ่ะผมก็เคยนะแบบไปฟัง present ฝรั่งมัน present ของดีไหม แม่งแปะราคารอเลยแบบโปรแกรม CRM เนี่ยสตาร์ทที่2 ล้านคือกูวางเลย คือของมันเจ๋งจริงนะ แต่แบบเห็นราคาแล้วแบบมันเกิดอคติแล้วอ่ะ โอ้โห กูจะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าวะเนี่ย ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ trick นี้เนี่ยจะทำให้คุณ เอาชนะหรือว่าเลี่ยงนะครับ เลี่ยงเกม ราคาได้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ ทำให้ลูกค้าบลัฟเรื่องราคาหรืออะไรใด ๆ เนี่ย เราก็จะสามารถแบบ แก้เกมตรงนี้ได้นะครับ ไม่ได้เสียศูนย์อย่างเงี้ยอันนี้เซลล์มือใหม่นะมาฟังคลิปนี้ดีๆนะ เพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ย บางทีลูกค้าบัฟนิดๆหน่อยๆนะคุณแม่งลนลานแล้วนะไหมเข้าใจลนลานปะเออนะครับลนลานมันก็คือแบบโลกอะโลกปุ๊บโอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ เอออย่าไปรับปากซีซัวอย่างนี้นะเดี๋ยวผมดูให้ครับ เดี๋ยวผมลดให้ แล้วแม่งเสือกทำไม่ได้จริงอะลูกค้าเขาจำนะครับ เออนะ ลูกค้าเขาจำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึง Sales Director นะ วันที่ 20 21 กรกฎาคมเปิดแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักผมมาได้เลยนะ แล้วพบคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ